สวัสดีค่ะเนยนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เนยใช้แป้งโชว์ไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้ใช้แบบแห้ง ฝั่งนี้ใช้เปียกใช้ไปแล้ว แล้วคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะหน้าเนยดีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ดี แนะนำนะคะน้องไข่ดาวนะคะเป็น
สวัสดีค่ะ
สไตลิสต์นะคะ แบรนด์โชติกาแบรนด์ของเรานี่เอง
ค่ะ
อันนี้หน้าสดมาก
วันนี้หน้าสดมากค่ะ
นางไม่เคยเปิดเผยหน้าสดที่ไหนมาก่อนนะคะ ที่นี่เป็นที่แรกเลยกับการใช้แป้งโชว์
ใช่เพื่อแป้งโชว์เท่านั้นค่ะ
ล่ะ เราจะใช้แป้งโชว์แบบชุบน้ำนะคะ ให้น้องไข่ดาวไปงานในวันนี้นะคะ แล้วคนที่แต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็เป็น makeup artist เนยเอง
จะรอดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> รอดสิ เรามีแป้งโชว์เราก็รอดสิ จะให้ไข่ดาวใช้แบบ เปียกนะคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าเราต้องไปงานวันนี้ เราก็ต้องได้รับการแบบ ปกปิดนิดนึง แล้วก็ให้หน้าแบบว่าติดทนนาน แป้งโชว์นะคะ
ค่ะเรามาดูความแตกต่างกันนะคะ
ไข่ดาวใช้เบอร์2เหมือนกัน โอ้ยใช้เบอร์เดียวกันเลยอะ เอากล้องขยับมาใกล้ๆก็ได้ หรือว่าน้องไข่ดาวไปใกล้ๆ นิดนึง
นี่นะคะ
มันก็ไม่ถนัดการทาให้คนอื่นเนาะ เห็นไหมคะ
เห็นความแตกต่างไหมคะ
คือฉันก็ไม่ถนัดใช้ให้คนอื่นนะเนี่ย มันต้องค่อยๆกดกดกดอะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันกดเธอแรงหรือเปล่าเนี่ย
ได้ค่ะ ถ้าหน้ายังไม่แดงก็โอเค
<laughs> อย่าหัวเราะดิ เดี๋ยวทาให้ดูครึ่งหน้าก่อน คุณผู้ชมจะได้แบบว่า เห็นความแตกต่างของนางก่อน บางเบานะคะ แป้งโชว์ไม่ใช่เป็นแป้งที่แบบทาแล้ววอกทาแล้วหนาโนนะ บางมาก แต่ว่าปกปิดดีแล้วก็ซึมเข้าผิวไปเลย ขอแตะใต้ตานิดนึง เห็นชัดปะ เสร็จแล้วเนี่ย makeup artist
ค่ะ
ใกล้ๆหน้าหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย ให้น้องไข่ดาวขยับหน้าไปใกล้ๆ
โอเคนะคะนี่นะคะ
อันนี้คือหน้าที่ทาแล้ว
เห็นไหมคะอันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ทาจะเห็นว่าแบบมีรูขุมขนตามรูจมูกนะคะแต่อีกข้างหนึ่งนี่คือแบบปกปิดเลย cover จุดด่างดำนี่ก็ไม่มีเห็นไหมคะ รอยคล้ำใต้ตาเห็นไหมคะสองข้างก็จะแตกต่างกันอะไรอย่างนี้ รอยย่นนิดหน่อยก็จะแบบปกปิดไป
เธอเปิดเผยหน้าเธอครั้งแรกที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่นี่เลย
แล้วเธอแบบว่าซูมใกล้มาก เอาน้ำแร่ให้หน่อยสิ
ค่ะ
โอ๊ย
นี่ก็ใช้มาหมดแล้วนะคะทุกยี่ห้อ สุดท้ายตายที่แป้งโชว์ค่ะ
จริง รีวิวออกมาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนแบบ happy เลยก็ happy นะคะ เพราะว่าเราก็เลือกแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องดีที่สุด ฝั่งนี้ ชัดไหม หันมาหน่อยเร็ว ค่อยๆกดนะคะ เนี่ย ค่อยๆกด ค่อยๆกดลงไป ใช้แบบชุบน้ำก็จะดีในเรื่องของมันก็จะอยู่ติดทนนานตลอดวันนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีด้วยสำหรับคนที่แบบว่าเป็นผดเป็นผื่นเป็นริ้วรอยเป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบไม่ต้องใช้รองพื้นเลยแค่มีแป้งโชว์ก็ตัวเดียวอยู่เลย ฉันก็ไม่เคยแต่งหน้าให้ใครเลยนะ คือแบบดูเหมือนแต่งแบบมืออาชีพอะค่ะ
เห็นไหมคะ
แค่นี้ก็ได้แล้วอะ
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เนียนมากเห็นไหมคะ อืม
สวยแข่งกันนะคะเนยก็ใช้เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ
โชว์กัน โชว์หน้าสดแล้วก็ใช้แป้งโชว์อย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
โชว์หน้าสวยอย่าลืมใช้แป้งโชว์กันนะคะสาวๆ วันนี้ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ